หน้ามาสวนนะคะ พอดีว่าจักอีหยังของแม่นะคะ มาเบิ่งอันนี้ อีหยังนี่ อีหยังของแม่นี่ อีหยัง อีหยังมากมาย <laughs> อีหยังมางุ้มไว้ อันนี้แม่ก็งุ้ม อันนี้ก็งุ้มแต่ดิ โอ้ย งุ้มบักพริก โอ้ย ปุล่ะ อยากงุ้ม โอ้ย กระด้งกะงุ้ม โอ้ย กระด้งกะงุ้ม หม้อ เอ้า หม้อ โอ้ หม้อกะงุ้ม กะคุ อ้าว เออ กะคุดีกะงุ้ม หมวกอีหยังฟูแมน หมวกฟูแมนกะงุ้ม เอ้า ขัน ขันเก่ามางุ้มเหรอ เอ๊ะ กระด้งสองอัน โอ้ย กระด้ง โอ้ย กระด้งกะงุ้ม หม้อน้อยหม้อใหญ่งุ้มหมด อ้าย ถังสี ถังสี อันนี้ก็งุ้ม โอ้ย ดอกเออ สังกะสี งุ้ม ฝาชี กับกางเกง ฝาชีกับกางเกง หม้อนึ่งกะงุ้ม โอ้ย อันนี้นะนี่ ให้มึงดู โอ้ มีฮอดอันนี้วัด เดี๋ยวก่อน มีฮอดอันนั้นไปวัดละกัน อันนั้นถังน้ำแข็ง โอ้ย หนัวเหือสุดยอดอีหลีแม่ข่อย เก่งอีหลีวะ